สวัสดีจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าผ้าเขาคั่วคือเก่าเนาะค่ะไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเฮ็ดอีหยังกินเนาะพี่น้องข่อย ได้บักทั่วไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ข่อยฝากบักทั่วมาให้เนาะ ข่อยบ่ทันอยากตำข่อยสิผัดใส่หมูสับเนาะค่ะพี่น้องผัดพริกเนาะตำพริก กับกระเทียมใส่กันแล้วก็ผัด เนาะค่ะง่ายๆเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเนาะไปค่ะพี่น้องจ้าไปเฮ็ดนำกันเนาะจ้า ไปจ้าไป เข้าครัวกันเลยค่ะ เขาแต่ในครัวเนาะแต่ว่าไปหมองอื่นกับไปดอกก็นะว่าค่ะพี่น้อง แค่เขาครัวแค่บ่ถึงชั่วโมงดอก ประมาณสัก นี่แหละที่ซ้ำเขาทายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่แหละค่ะ พี่น้อง คำว่าทายเนาะเบาอีกจังหน่อย <laughs> คือคนเนี่ยก็สิมักเว้าสั้นๆเนาะข่อยผู้หนึงสิมักเว้าสั้นๆว่าทายเนาะ บ่มีคลิปต่อเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเฮา ไปฟังแล้ว มันก็รู้สึกว่ามันเป็นขัดหูเนาะ ข่อยคือกันข่อยก็หลงเว้าคือกันเวลาว่าสิถ่ายคลิปเนาะบ่ว่าถ่ายคลิปจักเที่ยบางครั้งเป็นบางครั้งหน่อยที่ว่าถ่ายคลิปมิแต่ว่าไปค่ะไปถ่ายกัน เนาะพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนคำเว้าข่อยพยายามสิเปลี่ยนนะคะไปค่ะไปถ่ายคลิปเนาะค่ะ <laughs> เว้าให้มันต่อกันนะคะพี่น้อง ไปค่ะไปค่ะถ่ายคลิปกันนะคะ สวัสดี จ้าพี่น้องพี่น้องจ้า พาพี่น้องมา อันนี้ ข่อยสิผัดถั่วใส่หมูสับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ผัดพริกเนาะค่ะเนาะถั่วใหม่ๆเลยค่ะ ยายฝากมาให้อีกแล้วเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง ยายฝากมาให้อีกแล้วด้วยสิผัดกินค่ะพี่น้องจ้ามันใหม่ๆเลยเพิ่นฝากมาเมื่อวานนี่เนาะ นี่ค่ะพริก พริกแล้วค่ะใส่ไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า เนาะไปหาเตานะพี่น้อง หาเตาเลยจ้า เปิดแก๊สไปเลยจ้าพี่น้อง สิถอยหลังออกมาก่อนพี่น้อง ถอยหลังกล่องออกมาก่อนพี่น้องจ้า มันใกล้ไฟโพดเนาะพี่น้องบ่ให้มันใกล้ ถอยออกมาถอยออกมา ประมาณนี้นะคะ จ้ะ เปิดวืนๆก่อนพี่น้อง แต่ว่าข่อยสิมีหนังหมูใส่น้ำอยู่ด้วยค่ะพี่น้องหนังหมู หนังหมูเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ บ่มักสิกินเนาะกับน้ำมัน คั่วใส่กันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิบ่คั่ว เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ใส่นะคะพี่น้อง คั่วใส่กัน คั่วหอมๆเนาะค่ะเนาะ ดัดแปลงกินค่ะพี่น้องจ้า แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ปลาลงเนาะค่ะ สีเต้าจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่รสดีด้วยค่ะพี่น้องจ้า ใส่ผงชูรสหน่อยนึง ใส่น้ำตาล นี่น้ำตาลด้วยจ้ะพี่น้องว่ามันผงชูรสเด้อผงชูรสใส่ไปช้อนหนึ่ง มานี่นะคะพี่น้องเนาะ ใส่ถั่วลงไป ผัดถั่วให้คือแบบ เปื่อยๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอน้ำหยอดจักหน่อยกับพี่น้องจ้า นี่ปิ้งนี้เลย ผัดพริกไม่ยี่ติ๋มนี้แล้ว น้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วฝาปิดไปจะข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ให้มันระอุ ใบมะกรูดลงใส่จักหน่อยนะคะ ฝาไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องจ๋า ก็จะได้แล้วนะคะเนาะ ปิดวืนๆ กันค่ะ เสียใส่จานได้บ่านี้พี่น้องเนาะ ปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อย ผัดพริกถั่วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่จานนี้ จานเก่าก็มีละพี่น้อง นี่นะคะ จานนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ ผัดพริกถั่วแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิได้ลากันอีกแล้วนะคะพี่น้อง ผัดพริกถั่ว พริกผัดบ้านๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผัดแบบบ่ต้องมีหยังพิธีรีตอง มีพริก ตำพริก แล้วก็มีถั่ว มีหมูสับเนาะค่ะ แล้วก็ค่อยเอาพวกหนังพวกอันนี้มาใส่นำ เพราะว่าเขาชอบกินนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มีเงินมีคำใช้เนาะ ร่ำๆ รวยๆ สุขสำบาย สุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง